เอาแล้วครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้นะฮะใครที่เข้ามาแล้วฝากน้องๆช่วยกดติดตามด้วยนะครับนี่คือช่องใหม่ของพี่โก้ชื่อช่องว่าช็อกโกแลตนะครับผมมานะใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับส่วนใครที่กดติดตามแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมคอมเมนต์กันด้วยนะฮะโอเคครับผมสำหรับวันนี้หลังจากที่อัปเดตมาวันเมื่อก่อนนะครับผมมันมีรายละเอียดบางอย่างที่ จี เอ็ม ไม่ได้บอกนะครับหรือผู้พัฒนาไม่ได้บอกนะครับผมมันก็คือปลาลับนั่นเองนะครับผมอ่าหรือว่าปลา secret นะครับผมที่เข้ามานะครับผมอ่าหนึ่งในนั้นนะครับผมมันก็มีกล้วยมาด้วยนะครับอ่าแล้วกล้วยนี้มันมีความสามารถพิเศษอย่างไรมีอะไรซ่อนอยู่หาอะไรตรงไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับถ้ากล้วยนี้นะครับผมจะเป็นขั้น shiny นะครับผมมันจะมีหน้าตาอย่างนี้นี่โอ้โหอย่างเท่น่าจะเป็นคอลเลกชันสะสมที่ดีนะและที่สำคัญคือหายากด้วยโอเคครับผมสิ่งที่เราต้องมีมีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกคือโทเทมพระอาทิตย์นะครับอันดับที่สองคือโทเทมพายุนะครับผมและลำดับที่สามคือ อ่าช่วงฤดูร้อนนะครับอ่าจะมีโอกาสตกได้เยอะนะครับผมอ่านะถ้าใช้ช่วงเวลาที่ฝนตกฤดูร้อนนะครับผมกล้วยเนี่ยก็จะเกิดนะครับผมมานะหรือ banana นั่นเองเนี่ยโอเคส่วนการตกนะครับตกที่ไหนนะครับให้เราไปตกที่เกาะโบราณนะครับผมอ่าหรือว่า Ancient Isle นะครับผมมานะฮะไปเลยครับผมจังหวะนี้นะครับและจุดตกนะครับมันมีจุดไหนบ้างเดี๋ยวพี่โก้พาไปแนะนำนะครับผมทีละจุดเลยนะครับผมว่าจุดไหนออกยากจุดไหนออกง่ายนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมสำหรับ อันนี้เป็นปลาระดับ Secret เลยนะครับอ่าหรือว่าเป็นของ rare ระดับ Secret นะครับอันดับแรกคือเราสามารถตกได้รอบเกาะเลยนะครับบริเวณรอบเกาะโบราณนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าออกยากนิดนึงนะครับผมตามบริเวณต่างๆบริเวณนี้นะครับ อันดับที่สองนะครับบริเวณหน้าน้ำตกนะครับอ่าตรงนี้ก็ออกบ่อยเหมือนกันนะครับผมอ่าบริเวณนี้นะครับซึ่งเป็นจุดที่หลายคนมาตกปลาอยู่แล้วนะครับผมก็มีสิทธิ์ได้กล้วยเหมือนกันนะครับผมอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะทำยังไงให้มันพูดได้อะไรยังไงมันจะพูดยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะจุดที่สามเลยนะครับเป็นจุดที่เจอบ่อยที่สุดก็คือสระกลางเกาะนะครับโบราณเลยนั่นเองนะครับโอเคนะครับสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องรีวันนะครับหาช่วงเวลาที่ฝนตกนะครับผมมาฝนตกเลยนะครับที่สำคัญถ้าจะให้ดีนะครับผมมันก็ต้องเป็นช่วงเวลาภาคฤดูร้อนแต่อันนี้เป็นฤดูใบไม้ผลินะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองทดสอบขั้นแรกดูก่อนนะครับโอเคครับตอนนี้รีมาเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะรีจนกว่าจะถึงช่วงเวลาฝนตกนะครับหรือใครมีโทเทมพายุอยู่แล้วใช้โทเทมพายุเลยก็ได้นะครับอ่าแต่ว่าราคามันก็ต่างกันนะครับส่วนโทเทมดวงอาทิตย์นะครับหาซื้อได้ง่ายกว่าสามารถซื้อได้ที่เกาะซันสโตนนะครับโอเค อ่ะตอนนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ฝนตกแล้วนะครับส่วนเบ็ดที่ใช้ในการตกนะครับผมให้ใช้เบ็ดที่อ่าเขาเรียกว่ารองรับน้ำหนักนะครับผมอ่านะฮะต่างๆเนี่ยได้ตามปกติเลยแต่ถ้าให้ดีเนี่ยเอาเบ็ดที่เป็นโชคเยอะๆเนี่ยเพราะว่ามันเป็นของแบบว่าเขาเรียกว่ายังไงอ่ะเป็นของที่แบบมันมีเกรดอยู่อ่ะไม่ใช่แบบว่าขึ้นเครื่องหมาย question mark นะครับผมด้านบนนะครับหรือว่าขึ้นเครื่องหมายตกใจเนี่ยเป็นสีแดงปกตินะครับมันจะเป็นสีพิเศษและเมื่อเราตกติดนะครับมันก็จะมีเสียงอยู่นะครับผมโอเคตอนนี้นี่ตกหลายครั้งมากแล้วกับเบ็ดเมกาลูดอนไม่ออกเลยนะครับอ่าแนะนำให้ใช้แบบว่าเบ็ดดีๆในการตกนะครับผมอ่าสำหรับกล้วยอันนี้นะตกออกยากจริงๆโอเคไม่เป็นไรนะครับผมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะไปซื้อโทเทมออโรรามานะครับโดยสามารถไปซื้อได้ที่เกาะซันสโตนนะครับขี่ออกมาที่ทุ่นตรงนี้นะครับแล้วก็ลงไปใต้น้ำเลยนะครับผมมานะยาวๆเลยนะครับอ่าและเราก็ไปทางด้านขวามือนะครับเมื่อลงไปด้านล่างเจอป้ายแล้วไปขวามือเราจะมาโผล่นะครับเมืองใต้น้ำแบบนี้เลยนะครับส่วนเมืองใต้น้ำเนี่ยปรับใหม่มานะครับผมก็มีสลิงสลิงอะไรแบบเนี้ยให้โหนแล้วนะครับแต่ถ้าดีนะครับให้เราขึ้นมาจุดที่สูงนะครับแล้วก็ใช้ glider นะครับอ่าเครื่องร่อนขั้นสูงก็ได้ปกติก็ได้นะครับร่อนไปเลยนะครับมายังถ้ำน้ำกรดนะครับผมหรือว่าถ้ำเขาเรียกว่าอะไรอะเออน้ำกรดนั่นแหละนะครับผมว่า <laughs> บริเวณนี้นะครับอ่าแล้วเราก็เข้าไปเลยนะครับผมเข้าไปในนี้เลยนะฮะจากนั้นนะครับผมมันจะมีที่ซื้อโทเทมออโรราอยู่นะครับซึ่งมันจะบวกโชคอย่างมากเลยนะครับสนามเข็มที่รกร้างตรงนี้นะแล้วก็ก่อนจะถึงนิดนึงนะครับให้เราเลี้ยวซ้ายเข้าไปที่มุมตรงนี้เข้าไปนะครับผมซึ่งพี่โก้ก็จะซื้อไปสัก สองสาม ชิ้นแล้วกันนะครับเพราะว่ามันบวกโชคเยอะนะครับมีโอกาสทำให้แบบว่าออกเลยเหมือนกันโดยที่เราไม่ต้องรอฤดูร้อนนะครับหรือว่าช่วงเวลาที่ฝนตกนะครับเอาเป็นช่วงเวลาออโรราเลยก็แล้วกันจากนั้นพี่โก้จะวาร์ปกลับไปนะครับผมแล้วก็เดินทางนะครับไปเกาะโบราณอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะทำการไปตกนะครับผมมานะก็ขี่เรือไปเกาะโบราณนะครับย้ำว่าตกได้ที่เกาะโบราณเท่านั้นนะครับผมมาที่อื่นนี่ออกโคตรยากนะครับผมว่าย้ำว่าไปที่เกาะโบราณนะสำหรับใครที่อยากได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้มาบอกกันแล้วใครยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะโอเคไปกันต่อเลยจากนั้นให้เราเปิดใช้โทเทมออโรรานะครับถ้าเราตกออกยากนะครับมันจะทำให้เราตกง่ายนะครับจากปกติเนี่ยเห็นไหมเราจะมีเครื่องหมายตกใจขึ้นที่บนหัวเป็นสีแดงตลอดเลยไม่มีระดับ เอาง่ายๆไม่มีระดับดีๆนะครับหรือว่าระดับมีเสียงแบบนี้นะครับถ้าเราตกขึ้นระดับมีเสียงวิ่งแบบนี้นะครับอ่าได้แน่นอนนะครับอ่านี่ฮะได้มาเป็นที่เรียบร้อยซึ่งมันเป็นกล้วยธรรมดานะครับซึ่งเราจะมาทำยังไงนะครับเราต้องเอามารีนะครับหรือว่าเราต้องเอามาประเมินราคาบริเวณนี้นะครับจนให้เป็นขั้น shiny นะครับผมอ่า shiny เลยนะครับหรือเราอาจจะรีนะครับผมช่วงวันเวลานะครับผมให้เป็นช่วงวันเวลาหรือรอวันเวลาให้เป็นช่วงเวลาที่แวววาวนะครับหรือว่า shiny ก็ได้หรือช่วงเวลากลายพันธุ์ก็ได้ก็เราก็มารีเรื่อยๆนะครับส่วนใครที่ไม่มีให้รอช่วงเวลาออโรราเฮ้ยนี่ไงได้พอดีเลยนะโอ้โหนี่ได้มาแล้วนะครับก็จะมีเสียงแบบนี้ด้วยเอ้ยโคตรแรบอกเลยอันนี้นะครับผมมาให้ไปตกกันนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่นิดนึงนะเพราะว่ามันดูตัวเล็กไปนะครับผมก็ทำการประเมิน ราคาเรื่อยๆนะครับจนมันกลายเป็น big banana นะครับผมเดี๋ยวพี่โก้ก็รีไปเรื่อยๆนี่แหละจนได้ big นะครับเอาแบบ big จริงๆนะ โอเคครับ อ่าเฮ้ยนี่ไงได้ big แล้วได้เป็นเท่าไหร่อ่ะเฮ้ยรู้สึกว่ายังดูตัวเล็กไปนะผมว่านะครับยังใหญ่ไม่พอนะไปใหม่อีกรอบไหมทุกคนโอเคเอ้าเฮ้ย ไม่กลายเป็น big แล้วดีรอบนี้โอเค รีไปเรื่อยๆรอดูว่าเป็นอะไรต่อนะ โอเคเฮ้ยได้เป็นอะไรอ่ะ native <laughs> เป็นกล้วยเสียเงินไม่เอาอยากเอา big นะโอเคเพราะว่ามันตัวเล็กนิดนึงนะโอเค หลายคนไม่รู้นะครับกล้วยหอมจอมซน <laughs> โอเคไปฮะ ไปครับ banana ของมินเนี่ยนนะฮะโอเค ไปฮะได้ไหมเนี่ยเอ้ยนี่ไงได้แล้วได้มาเป็น big เห็นว่าตัวใหญ่โอ้โหสะใจนี่นะฮะสำหรับวันนี้พี่โก้ก็มาบอกวิธีกันอย่างละเอียดแล้วนะครับผมฝากน้องๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปส่วนใครที่มาแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับผมและอยากให้พี่โก้ทำคลิปอะไรบ้างก็คอมเมนต์กันได้นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวมาเจอในคลิปหน้าครับรอดูว่าเป็นคลิปอะไรต่อไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม